สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ชาแนล รถใครมาเนาะ
มาแล้ว
เฮ้ยหามาแล้วเหรอ
ขัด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 
ขาดเอกกี้
เออ
นี่
อันนี้เหรอ
น่าสงสารสุดเด้อนี่
อันนี้ แม่ยายซื้อให้อันเนี่ยแม่ย่าซื้อให้กิน
โห
อาชิมชิม
ถึงขั้นแม่ย่าซื้อให้กินเลยเหรอ
ใช่บาฮี
เฮ้ย
บาฮีเนี่ยบาฮี
อร่อยมากเลยอะ
นั่นน่ะน้องเขาดีใจมากเด้อพวกเจ้านะทำให้เขาคิดถึงแล้วก็ไม่มาเด้อ
เหรอ เหรอแค่เลาะแค่เลาะชื่ออะไรนะ
ไม่รู้แล้วโกโก้ไลท์ไม่มาว่ะ
เหรอ มามามาเข้าร่มกันดีกว่า
อยู่ดีๆก็เห็นเขาว่าอร่อยอะไรอร่อยก่อน
อะไร
ไม่ผมไม่รู้ว่ามาผมยินว่าอร่อยกินเนี่ย
เป็นพยา ฮะ
ขอบคุณครับซื้อน้ำมาฝาก
ผมโอ้นี่
ถูกได้ไหม
อ๋อไม่ใช่เหรอ ผมส่งให้
ผมยิน ผมยินเขาว่าอร่อยผมมาเลยอ่ะ
จกจก
โอ้โอ้
อะไร
โอ้
ให้ยายนางซิมแน่
แม่
นี่คืออะไรครับ
แม่ย่าซื้อซื้อให้หลายวันแล้วแต่ว่ายังกินไม่หมด
อ๋อไม่ย่าซื้อให้ โอ้
ใช่
บ้าป่ะ
ขอบคุณสำหรับของฝากนะ
บ้าป่ะไปดิ
บาฮีนะ
ครับ
บ้าป่ะ
โอ้
มันบายฮี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันบายแล้วนะ
โอ้ย
อร่อยเลยบ้านเลย อืมบ้านป่ะ
อร่อยหวานหวาน
อร่อยวะ
เฮ้ย
อ่า
ทำไมโกโกไลท์ไปบ้านสองวันทำไมอืดขึ้นแบบนี้อ่ะ
ฮะ อืดไงเพราะว่า
กินแล้ว
ฮะ
กินเลย
ไม่รู้เจ้าดูสิ
เฮ้ยทำไมเป็นงี้วะ
ไง
ไปเดินปีนภูผามาดิ
อ๋อแค่
ผม
พี่การมา
รอ
ผมไปปีนภูปีนผามา
เอาน้ำน้ำ
ฮะ
รอเลย
น้ำน้ำ
ไปปีนเขามา
ใช่
ยินดีต้อนรับ
ใช่กลับสู่บ้านยายนาง
ตกแรงมาบ้านเสร็จเลย
พูดก่อนดีไหม
ใช่ไหม
เสร็จเลย
พูดไม่ได้แต่พูดเคี้ยวไม่ทันพี่บ่าว
เอาถือกัน
พี่บ่าวตัดเป็นสามสี่ก้าน
เป็นไงบ้างไอ้พี่เอกไปไหนอ่ะ
อันนี้โลละเท่าไหร่เหรอ
มาลา
มันต้องจกเพิ่มแล้วล่ะ
โลละร้อย
เอ้าทำไมจูกอยู่เลย
แล้วมันถูกเลยเนาะ
แกเชื่อแก
จกเพิ่มจกเพิ่ม
ร้อยห้าสิบร้อยสิบเออ
คนรู้จักกันไง
เออได้เลย
ฮะ โอ้บ้านหนูแปดตัวหนูยาย
หมดแล้วบอกเดี๋ยวผมขอหน่อย
เป็นไงบ้างบ้านโอ้ยายนาง
ขอนิดเดียวผมเอาเยอะ
เดี๋ยว
โอ้ห้องห้องน้ำสวย
เก็บไว้พี่บ่าวกินด้วย
อืม
จังเลยเนาะ
ใช่เก็บไว้พี่บ่าวด้วยเนาะ
เออ
เอามาเอามา
เฮ้ย
สวยอ่ะใคร
ไปบ้านได้มาไปยัง
คลิปหลักฐานนั่นนี่คลิปหลักฐานนะเจ้าของเขาได้กินหรือยัง
ใคร
เดียว
สวย
กินอยู่กินมาตลอดทาง
ฮะ
มามามา
เหรอ
หนูคนแรกเขาไม่กินหรอกเขาชอบกินของหวานหรอก
อันนี้คือ
เยอะ
ยังไม่ตั้งกำหนดไปเลยเหรอฮะ
โอ้โห อะไรเว้ย
อืมอันนั้นไม่มีอะไร
อะไร
พี่
เลย
นะ
มหาค่อยเพิ่งกินลูกเดียวเอง
หวานอ่ะหวานอ่ะ หวานอ่ะ
ดูในกระเป๋าเนี่ย
โกโกไลท์ให้พี่มหาหมดนะ
ไม่มี
อะไรวะไม่สนใจน้องปอนเลยทีนี้บอกเลย
พี่เพิ่งกินลูกเดียวเอง
เหรอ
ไม่มี
ข้าหลังจะทำแบบนี้ ทำไมงั้นมันจะไม่มีใครสนใจหนู
แม่ซื้อแม่ซื้อสองถุงถุงนึงแม่ซื้อ
เฮ้ยจะให้พี่มหาหมดพี่ยังไม่ได้กิน
น่าอร่อยนะลูกนั้นนะ
นู้นน่ากินว่ะ
แม่ซื้อ
ลองดู
ตายห่าแล้วทีนี้
ได้
อืม
ค่อยคิดว่ามันจะหมดก่อนมานี่แต่มันไม่หมดไง
อร่อยจริง
เฮ้ยคลิปหลักฐานขนาดนี้ยังไม่กลัวนะ เอฟ ซี
อะไรเหรอ ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
กัปตันอ่ะ
ไว้กลับบ้านรอบหน้าเดี๋ยวซื้อมาฝาก
เอ้ามันยังไม่หมดฤดูบ่
หวานอ่ะ
มันปีนึงเป็นสองเทื่อ
ยังเต็มเลย
ฮะ
ปีนึงเป็นสองเทื่อ
เหรอ
ใช่
เออ
ไม่แพงนะโลละร้อยห้าสิบอ่ะ
ได้กินมากพวกนี้อร่อยอ่ะ
อร่อยเนาะ อันนี้คือพันธุ์ที่ขายดีที่สุดแล้วก็นิยมที่สุด
พี่บ่าวกินแบบลายขวาง
ฮะ
กินลายขวาง
ให้เรากินไปโลดโกก็ไล่
ลาย
ตัด
บ่
ลายนอ
ลายขวาง
แซ่บเรา
แบบนี้
หรือเปล่า
จะได้บ่กินอีก
จะหวาน
เหรอ
อืม
ลายขวาง
ไม่รู้
แล้วทำไมคุณเอกกี้ถึงถึงไม่ได้มาวันนี้
รอปอ
รอผู้ลาป่วย
รับป่วย
ลาป่วย
ใช่แล้ว
เฮ้ย
รอปอโควิด
สายด่วนมา
สายด่วนมา นี่คืออาบน้ำเสร็จแล้วก็มาเลยนะเนี่ย
เหรอ
ใช่
อืม
สต็อปก่อน
กินข้าว
กินข้าวเที่ยงแล้วก็
โอเค
อืมเนื้อ
อาบน้ำ
ครับวันนี้
ฝากบ่
มาเลย
สั้นๆนะครับผมรอครับสวัสดีครับ
ฮะ
เดี๋ยว
ของฝากก็มีแต่ว่าเป็นเป็นของของที่เราทำกับคงกับข้าวกันอยู่ในรถ
งั้น เจ้าไปให้อยู่บ้านเลยก็ได้เดี๋ยวผมโอนให้อันขอไม่เลขบัญชีนะ
เป็นของที่พี่แดชอบไปหา
อืม
แต่ว่าไม่ใช่เห็ด
ผมอยู่อันบ้านอีกุด
หน่อไม้
หน่อไม้
ใช่
อ
อืมื
มสมใจ
แม่ยายไปเข้าป่าหามาให้
ได้ได้ได้ครับเดี๋ยวผมโอนให้เลย
เต็มกระสอบเลย
อันเจ้าบาทนะ
ตา สั่งอะไรอ่ะ
เอ้าฝั่งนี้สั่งอะไรอีก
อืม
มะนาวแม่ยายก็ไปเก็บมาให้
นานเยอะอยู่
ร้อยสิบสองบ่ ร้อยสี่สิบสอง
แล้วล่าสุด
ในโพธิไม่รู้สั่งอะไรนะตอนนี้เมียถามแล้วครับ
ครับผมแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวผม
เมียโหดมาก
จะโอนนั่นหรอฝั่งนู้น
เอาแล้ว
เมียด่าอย่างแรงเลยแต่มา
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ฮะประมาณนี้เลยเหรอ เอาแค่นี้เลยเหรอ
อืมสวัสดีค่ะพ่อแล้ว